เปิดกล่องสุ่มกันครับ
เป็นกล่องสุ่มอาหารทะเลนะครับ โอ้ยโอ้ยปูนี่ปูนี่
Try this, try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการ Tidpak อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ครับผม
เอียงวะ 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 อย่าหาทำ
อี พี สองครับผม
ซึ่ง อี พี นี้นะครับ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันครับ
เป็นกล่องสุ่มอาหารทะเลนะครับในงบประมาณ ห้าร้อยบาทครับผม
เรียกว่ารอคิวกันนานเลยนะพี่ศักดิ์นะกว่าจะได้มา
ใช่กว่าจะ ได้มา
<laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราพร้อมแล้ว ก่อนเปิดวันนี้นะครับ location ใหม่ เราย้ายสถานที่นิดนึงจากออฟฟิศ
มาอยู่กันที่
บ้านสวนครับผม
บ้านสวนสมใจนะครับ
ก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังตัดหญ้าอยู่
ใช่ครับ ตัดหญ้าอยู่ มีเสียงไก่เสียงห่านอะไรร้องบ้าง
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ไปพร้อมเลยไป แกะเลยพี่ดัก
ครับเปิดกันเลยครับ คิดว่าคุ้มไหม
คิดว่าคุ้มไหมเหรอ ผมว่า บอกไม่ถูกว่ะพี่มันแล้วแต่ดวงจริงๆ พี่ดักว่าคุ้มไหม
พี่ว่าน่าคุ้มนะ ต้องคุ้มแหละ
พี่ดักพี่ดักอยากได้อะไร
ขอเป็นกั้งแล้วกันไม่รู้มีไหม อยากได้กั้ง
ผมผมผมขอกุ้งแล้วกัน
กุ้งนะอ่ะมาดูกันเลยครับ อยากดูไหมอยากดูไหม ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม มาดูครับไป
ไปพี่ไป
อึ๊บ โอ้ยมาดูครับ
นี่ครับธรรมดารายการอะไรก็ได้
เริ่มจาก ปูม้าครับ ไซส์กำลังมินิน่ารักน่ารักเชียว
กี่ตัวนะพี่นี่
นะครับหนึ่งตัวครับ อันที่สอง ดูหน่อยดูหน่อย เป็นหอยครับอันนี้ หอยหวานครับ อะไรครับพี่ กองไหม
ไอ้ มีกุ้งไหมพี่
นั่นไง หอยสองสี่หก
ได้แล้วผมได้แล้วเมนูผม
แปด สิบสิบสอง ปูอีกตัวครับ ปูสี่แล้ว หอยแมงภู่ครับ ห้าตัวครับหอยแมงภู่
มีสี่แล้วกุ้ง
เก้าตัวครับหอยแมงภู่ โอ้ยแพงนะครับ
กุ้ง หกตัวครับผม
เฮ้ยมีปลาหมึกด้วย
โอ้ย ในซีฟู้ดมื้อใหญ่นะนี่
ใช่ หมึกสามตัวครับ มีอีกไหม
นี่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 
ลืม เออช่างมันเถอะ
อุ้ยปลาพงด้วยปะจ๊ะ
เหมารวมแล้วกัน เฮ้ยกระพงก็มาครับ ได้ไหมโอเค
นี่ยังมียังมีปูมีหอย
ปูอีกตัวหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห
ก็นี่นะครับเป็นที่เราได้มา
เรียบร้อยครับ
เป็นกุ้งปลาหมึกปู หอยหวานหอยแมลงภู่แล้วก็เป็นปลากระพงหนึ่งตัวครับผม
มาเรามาประเมินราคากันครับว่าจะคุ้มไหมกับงบห้าร้อยบาทนะครับ เริ่มจากกุ้งก่อนกี่ตัว
กุ้งหกตัวครับทั้งหมด
หกตัวตีว่ากิโลละสามร้อยเนาะกุ้งแม่น้ำ
กิโลสองร้อยสามร้อยได้แล้วแหละ ก็อันนี้
ให้ให้ไปโลครึ่ง
ได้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 
ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ ก็ประมาณสี่ร้อยอ่ะ โอ้โห
โอ้กุ้งอย่างเดียวคุ้มแล้วนะ
ธรรมดาเว้ย ปลาหมึกหนึ่งร้อย
นี่บอกไว้ก่อนนะครับหรือเราบอกราคาเป็นราคาคร่าวๆนะครับ ก็ปูปูพี่ปู
ปูให้ไป ร้อยห้าสิบอ่ะ
แล้วนะหอยสองอย่าง
เหมาเลยเจ็ดสิบบาท ได้ไหม
ได้ อันนี้ปลากระพง
ปลากระพง
มีตัวประมาณกิโล
เอาไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยพอ สรุปว่าประมาณอยู่ที่
ก็โอ้
ตึ๊ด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 
รา ราคานี้ไม่แน่นอนนะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบความที่ที่เราตั้งกันเอาเอง
แรนดอมครับตามที่เรา เอฟ ได้มา
นี่ยังเหลือนิดนึง
โอ้ยใส่ไป คุ้มไหมคิดว่า
ถามความรู้สึกผมว่าคุ้มนะได้เลยนี่คุ้มแล้วเนี่ย
คุ้มนะ อืมคุ้มนะ
เรากินกันก็โอ้โหอิ่มแล้วเนี่ย
ทำอะไรดีอะ
ผมว่า เผาดีกว่า
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
เฮ้ย
ขาดไม่ได้นะของทะเล
ใช่ มือใหญ่แล้วแหละฮะนี้
ใช่ครับพี่
โอเค ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ขอตัวไป จิ้มซีฟู้ดก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราครับผม
เรา ตามด้วยนะครับพวกเรามีทั้งหมดสามช่องทางนะครับให้ติดตาม
ใช่ครับ
มีทั้ง Facebook นะครับ
Facebook Fanpage
ใช่
Instagram นะครับ
ก็ YouTube ครับ อ่า
เออลืมได้ไง
ใช่แล้วก็อาจจะไป ลดเล่นใหม่ในวงการ TikTok
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยล้าง
ปลาไม่ตาย น้ำมันน้ำมันรุดเลยเหรอ
โอ้ปูสดครับ อืมปูดุกดิกอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยปูนี่ปูนี่
เออปูตายแล้ว
อะไรวะเล่นอะไรนี่